Toxic Relationship เกิดขึ้นในรูปแบบไหนบ้าง รูปแบบที่เราคุ้นเคยเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่มีการทำร้ายร่างกาย หรือการพูดจาทำร้ายจิตใจกัน
อืม
หรืออาจจะเป็นการจำกัดขอบเขตยกอย่างเช่น ฉันไม่ให้เธอไปเจอเพื่อนนะ หรืออาจจะเป็นการที่ตัดแหล่งที่มารายได้ เธอไม่ต้องทำงานทั้งหมดต้องอิงอยู่กับฉัน ทำให้พื้นที่ของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นั้นมีทางออกน้อยไปเรื่อยๆ
อืม
และเป็นการลด self-esteem ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ความสัมพันธ์ที่ดีต้องรู้สึกปลอดภัย
อืม
ความสัมพันธ์ที่ดีต้องรู้สึกสบายใจ อันนี้ผมกำลังใช้ถึงความสัมพันธ์ทุกรูปแบบเลยนะครับความสัมพันธ์ที่ดีตอนที่เราอยู่ใกล้คนคนนั้น
อืม
เราต้องไม่รู้สึกเหนื่อย หรืออีกอันนึงเลย คุณต้องไม่รู้สึกกังวลอยู่ตลอดเวลาว่า ฉันจะทำอะไรผิดไหม ฉันพูดสิ่งนี้ได้ไหม ฉันขยับไปทางซ้ายสองมิลได้ไหม ถ้าคุณรู้สึกกับคนนั้นนั่นหมายความว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยและ healthy ของคุณ